สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้นะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับ โอกาสชนะถึง 80-90% เลย ก็เลือกนะฟุตบอลน่าเชียร์มาให้อย่างนี้ครับวันละ2คู่นะครับ โอกาสชนะเยอะมากๆไม่พลาดก็สามารถนำไปจิ้มนำไปกดกันได้เลยครับสนุกสนานด้วยได้ลุ้นบอลด้วยนะครับอาจจะไปที่บราซิลซีรีส์บีนะครับเป็นอารากูเอโนนะครับเจอกูไซโลนะทีมดังนะในดิวิชั่นบีนะฮะก็คู่นี้แข่งตี 5พรุ่งนี้เช้านะ กดไว้ก่อนนอนก็ได้ถ้าตื่นไม่ไหวนะผมคิดว่าโหตื่นมาเห็นยอดเงินขึ้นนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับผมทำอยู่ทุกวันนะ <laughs> ขึ้นทุกวันจริงๆนะเรื่องคู่2คู่เองนะฮะที่มั่นใจมากๆนะครับอ่ะคู่นี้เจอกันมา7เกมเสมอ2เจ้าบ้านชนะ4ทีมเยือนชนะ1คูเซโร่6เกมหลังชนะ3เสมอ1แพ้2นะฮะส่วนเจ้าบ้านนี่ก็อารากูเอโน่เนี่ย6เกมหลังเก็บใช้ได้เกมเดียวเสมอ3แล้วก็แพ้2เจ้าบ้านฟอร์มไม่ค่อยดีนะเมื่อเล่นในบ้านนะอากูเอโน่ไม่แพ้คูเซโร่มา3เกมแล้วนะ3เกมหลังไม่แพ้นะมาดูฟอร์มช่วงหลังเจอกันหน่อยนะครับเอ้ยคูเซโร่ไม่เคยชนะเลยว่ะเป็นอาลากูเอโน่นะชนะถึง4เกม6เกมหลังและเสมอ2นะครับทำไมขาดอย่างนี้นะ ขอดูตัวคีย์หน่อยตัวคีย์ไม่บอกใช่ไหมไม่เป็นไรขอดู3เกมหลังหน่อยชนะมา 2-1 นะอากูเอโน่นะแล้วก็แพ้นะพอนเตปีต้านะครับเสมอ 0-0 คูไซโร่อะ ชนะเกมิโอ 2-1 แพ้ฟูเรเซ่ 3-0 นะแล้วก็ไปเยือนแพ้กาวรานี่นะ 1-0 กลับเป็นว่า ถึงแม้เจ้าทีมเจ้าบ้านอาจจะดูไม่ค่อยดีนะแต่เจอกันมาดูดีนะไหม3เกมหลังก็เป็นทีม พอๆกันนะผลงานนะฮะอันดับคะแนนก่อนอ่ะคูไซโร่อันดับ1นะส่วนอากูเอโน่อยู่อันดับ17นะครับเจ้าบ้านแข่งมา18ชนะ13เสมอ2แพ้3นะครับคูไซโร่เกมเยือนเป็นไงชนะ4เสมอ2แพ้3นะถือว่าใช้ได้นะส่วนอารากูเอโน่นะครับแข่งมา18เกมชนะ3เกมเท่านั้นเสมอ10เสมอเยอะนะแพ้5เกมเกมในบ้านปีนี้นะแพ้เกมเดียวเหนียวแน่นนะเสมอเยอะถึง5แล้วก็ชนะ2นะครับ ราคาคู่นี้เปิดมาเสมอนะไงผมชอบคูเซโร่นะอยู่อันดับ1ด้วยเกมนอกบ้านไม่ธรรมดานะครับต่อให้เจ้ากันมาก็โอเคพอยิ้มได้นะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมเยือนนะฮะคูเซโร่คิดว่าเสมอไม่เสียมีโอกาสชนะเยอะกว่าครับ ส่วนคู่ที่2อยู่ที่บราซิลซีรีส์บีนะเป็นเปต้านะเปิดบ้านพบเนาติโกคู่นี้แข่งตี 5เหมือนคู่แรกนะผลงานเจอกันมา16เกมเสมอ5เจ้าบ้านชนะ7ทีมเยือนชนะ4นะแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังทีมเยือนนาติโกเก็บใช้ได้เกมเดียวนะเสมอ3แล้วก็แพ้2นะครับฟอร์มถือว่าช่วงหลังต้องจูนนิดนึงส่วนเจ้าบ้านนะครับเปต้า6เกมหลังแพ้เกมเดียวหนักไปทางเสมอถึง4เกมและชนะ1นะฮะโอเค มาดูผลงานเมื่อเจอกันมาหน่อยเนาติโกเก็บชัยได้2เกมใน6เกมหลังเปต้าเก็บชัยถึง3เกมใน6เกมหลังเสมอเกมเดียวเปต้าดูเหลื่อมๆนิดนึงนะ ขอดูฟอร์ม3เกมหลังเปต้ากันหน่อยเสมอนะไคซิอุมา 1-1 นะครับแล้วก็ชนะนะอากูเอโน่นะครับ1-0แล้วก็เสมอนะโอ้ยิงกันน้อยนะดิบราซิลซีรีบียิงกันน้อยจริงนะ 0-0 1-1 0-0 นะฮะมาดูฟอร์มทีมเยือนกันหน่อยนาติโกเปิดบ้านแพ้มานะแชมเปเดเซ่ 2-1 นะแล้วก็ไปเยือนนี่แพ้อีกนะกามิโอ 2-0 เปิดบ้านชนะเกมิโอ 3-1 นะนาติโกเกมเยือนไม่ดีแล้วก็ยิงกันน้อยนะเนี่ย 1-1 1-1 1-1 นะส่วนใหญ่สกอร์ศูนย์มันประมาณ 2-3 ลูกนะแต่ไม่แน่นะเขาอาจจะแบบสถิติอาจจะไม่ถึงนะกดต่ำได้นะครับขอดูฟอร์มช่วงหลังกันหน่อยเปต้า16นะแข่งมา18ชนะ4เสมอ7แล้วก็แพ้7นะเกมในบ้านนะ ชนะ2เสมอ4แพ้2ใช้ได้นะนาติโก18นะครับปีนี้แข่งมา18เกมชนะ4เกมเท่านั้นแพ้ถึง8เสมอ6นะเกมนอกบ้านแพ้4เสมอ2ชนะ2นะฮะคู่นี้นะก็บอลตามทรงนะสูสีกันนะครับแล้วก็เปต้าจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็ต่อปปนะตามที่เล่นในบ้านนะครับเชื่อว่าคู่นี้น่าเชียร์เปต้าในบ้านนะ เต็มที่ก็ผมคิดว่าไม่แพ้หรอกนะเสมอได้แต่โอกาสชนะเยอะกว่าเพราะมีเสียงเชียร์ช่วยนะครับคู่นี้เลือกเชียร์เปต้ากดสกอร์ต่ำได้นะครับฟุตบอลบราซิลซีรีบีวันนี้ไม่พลาดนะโหน่าเชียร์น่าลุ้นทั้งสองคู่เลยนะฮะสามารถกดติดตามคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้นะครับมีให้เลือกเยอะที่สุดในประเทศแล้วไม่พลาดเลยนะครับยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านลุ้นฟุตบอลให้สนุกเฮงๆรวยวันนี้สวัสดีครับ